แม่คักแม่คักแม่คัก ไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หวานลูกเอาเอาลงไปเอาม้วนใช้ยาหลังหวานหวานแห้งแห้งเลยแห้งแห้งด้วยด้วยนี่วันไม่ธรรมดานี่ เออได้แล้ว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 จะเอาขึ้นมาเด้อเอาไป เอาขายให้มันหมดเอามา ให้คนบูชาผู้ใดใช้ไปให้เจ้าดีไม่แห้งผู้ป่วยอยู่กับให้เช่าผู้น่ะเพราะมันธรรมดานี่ ป่วยอยู่กับเช่าวันนี้แหม
อยู่กับข้าวเนาะปู
ผู้ละคนก็ว่าพอเป็นมะเร็งอยู่วัดที่เช่าบ่ ใช่เจ็บเจ็บท้องวัดที่เช่าบ่เป็นมะเร็งอยู่ อันนั้นก็ถามหมอมึงเด้อ
อืม
อันนั้นก็ถามหมอมึง พ่อกับพี่จ้ะ
นี่เขาบอกว่าอะไรแค่แค่เขา
เอาเขาว่าหลงเขาว่าหลงเอาอีกอย่างมาฝากพ่อได้
เอามาก็คู่มา
มาเท่าแนวแซ่บต้น
ค่ะ
แนวแซ่บต้น
ปูมาก
อีนั่งนั่งมามืออื่นเอาคืนเด้อ
อ่า
แต่คืนแต่คืนเจ็ดคำ
แล้วคำกับปู
เอาแต่คืนเจ็ดคำคำมาเจ็ดคำ อย่าชี้เอาท้องคำเอาพ่อดอก จะชี้ร้ายชี้ท้องอัน
ที่สอง
ชี้ท้องอันก็ได้ดอกเอา เอาอันข้างมาเอาจักเจ็ดซะ เอาถามมันหน่อยพอเอาเจ็ดเข้ามันจะชี้อิ่มได้หรือเปล่า นั่นตัวนั่นตัวที่นั่งว่าเอาว่าฝากพ่อมาคงขึ้นมาจากพ่อไป ไปที่เท่าไปที่เท่าไปที่เท่ามาคักว่าไงมาคักว่าไงว่าหรือว่าหันมา ว่าคักว่าว่าพอไอ้นี่จบไม่ตาไม่จบไม่หวานมาหรือว่าไปที่เท่ามาหลายใช่ไหม แค่แข็งคักก็เขา ไปที่เท่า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  เอออันนี้จบไม่ดาไม่จบไม่หวานอีกแล้วถูกแล้วไอ้ห้างไม่ดีไป ไอ้ข้าว่าค่ะคือไอ้เงินไหลน้องไอ้ทองไหลว่าไปใช้เกียร์เก็บสองแห้งไปให้ก็นี่ แห้งคักก็นี่แห้งสีแดงคักก็นี่
แดงค่ะ
ทั้งสีแดง เอามาไอ้ก้อนมาด่าทั้งสีแดงทั้งสีขาว สีแดงเขาไม่เขาคัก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  ดีดักลูกดี ถามว่าเขาใช้เว้นหายว่ามีแล้วหรือแล้ว
ค่ะ
ถามว่าชีวิตโชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานโชคกำลังสีขาวแล้วถูกแล้วชีวิตโชคไงถูกแล้ว
ค่ะ
ชีวิตโชคไงได้ช่วยชา
ค่ะ
อันนั้นตนะคาระเด็ดเขียนสององค์ เป็นผลสำเร็จเด็ดเขียนสององค์
ค่ะ
เป็นผลสำเร็จแล้วถูกแล้ว
ค่ะ
เห็นเขาจุดถูกปะ ฮะที่นั่งนกยักษ์ว่าเห็นเขาจุดถูก
ถูกแล้วบ่ปู
เขาจุดถูกเขาจุดถูกเขามือนี่เขาเปิดดิ เขาเปิดที่ทางแล้วเขาจุดถูกแล้วแดงตึ้งครึ่งแดงตึ้งครึ่งแดงตึ้งครึ่ง
แดงจึ้งครึ่ง
เขาจุดถูกไป
ค่ะ
ในถูกหูจักว่าว่ามีตัวไหนหูจัก
บ่หูจักเหรอปู
เมื่อนี่เขาเปิดที่ทางพญานาคเจ็ดเขียนสององค์ เลขที่ออกเห็นไหมแดงตึ้งครึ่งผู้นี้เขาเขียนไว้ เอ๊ะหนึ่งเจ็ดว่า
โอ้
เขียนไว้ในฐานเด้อ
ค่ะ
ไปเบิ้งเด้อว่าเสียพอ
ได้แต่สิพา เอฟ ซี ไปซองเบิ่ง
เออไม่ถูกไม่ถูกอยู่ในถูกอยู่ในถูก
อืม
ข้าละวะเพิ่นที่ได้ถางแล้วเด้อว่าสั่น
อืม
เริ่มถางแล้วเริ่มถางแล้วเด้อเด้อข้าละวะเขาเฮ็ดขันวายทีโตทีพุทโธเอ็ดเขียนคุณดิเขาเอาขึ้นมือไปเบิ้งเด้อ
อืม อืม โอ้ อืม
เอาขึ้นงาม
อืม
งามอารามตาคุณด
อื
ิ
ม
จุดถูกแล้วจุดถูกแล้วว่าท่านขอโชคขอลาภขอโชคขอมาพญานาคเก็ตเขียนก็เลยเขียนให้เก็ตหนึ่งเก็ตผู้ใดฉลาดผู้ใดหัวดีเก็ตท้องโตกับคิดเอาเท่านั้นล่ะ
อืม โอ้ อืม โอ
ไม่เท่านั้นเด้อ
เท่านั้น
้
เด้อไม่เท่านั้นเด้อเด้อ
เนาะปู
คือสิออกดูแต่ปู
ก็แล้วแต่มันสิออก
<laughs> คือมาแตะโตเก่าเนี่ย
มาหักก็แล้วแต่มันสิออกมันว่าจะตกเก่าแต่มันแห้งง่าย
อืม
คือเอาแต่ตกเก่านั่นแหละแห้งดีหลาย
โอ
เอ้าว่าได้คิดไง
้ อืม
มันว่าไปใช้หรอกเพราะว่าเงี้ยเงี้ยอย่างนั้น
โอ้ อืมอืมอืม
ว่าไปใช้หรอกใครว่าใครว่ารถอีนั่งสมพรกับว่าหักกันเนาะ
ค่ะ
พอว่าแล้วต้องเป็นรถคันนี้มาหักเด้อ
เอาหนังมา เดี๋ยวขึ้นแล้วอืม
ต้องเป็นรถอีนั่งสมพรคันนี้มาหักเด้อกะเบิ้งเอาชัดตัว
เบิ่งเอาเนาะปู
อืม
เบิ้งเอาชัดตัวว่ามันตรงกับของพ่อว่าพ่อก็บอกว่าขี่คันไหนมากับคันนั้นวะพ่อก็ว่าจังขี่ดิเมื่อ
อืม
ค่ะ
เช้านี่เห็นว่าพ่อว่า
แม่นค่ะปู
ขี่มาแมนบ่บ่
อืม
แมนความพ่อบ่
อืม
เขาไม่รถหลายคันเป็นหยังคือต้องขี่รถคันนี้มา
อืม
เท่านั้นล่ะลูกคิดเอาเด้อเด้อเอาไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานไม่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาอาทิไหลมาอีกอยู่ดิ
โอ้
ที่ได้หลายก็เก่าปาเถอะปาเถอะปาเถอะวันนี้มาสิค่ะ
สาธุ อืมได้หลายกว่าเก่าติปู
ปาเถอะปาเถอะปาเถอะท่านพอขึ้นสีแล้ว
โอ้
อีกผู้หนึ่งเด้อปู
ท่านพอขึ้นสีแล้ว
อีกผู้หนึ่ง
เอามา
ยากยาก
เออ รถพอว่าให้เอาออกไปดอกมันสีดำมั้ง
อืม ยานดำยานเก่าติ
รถกะทิหักเพราะรถมันมีตะหลุมเอาหลุมมันติดตกหลุมก็ได้ว่าเอาจอดไว้นี่เขาก็ว่าอันนั้นดอกเขาว่าให้เสียค่าเช่าดอกเอาจอดไว้เฉยๆ
อืม อืม
เอาจอดไว้ให้คนเบิ่ง
อืม
คักแน่นะรถพอเอาจอดไว้ให้คนเบิ่งเอาว่าให้คนขี่ดอกดิจะขี่ออกไปแล้วมันสีดำ
<laughs>
ตกหลุมกะหักเอ้า
ปูเว้าเก่งเนาะ
คักแน่คักแน่คักแน่ยังว่าถ้ากับไปแต่ขี้เกียจกระดอกนั่นล่ะก็ให้ตัวอย่างมาเบิ่งว่าไปแต่เฮ็ดบ่ท่า
อืมเป็นตาเฮ็ดอยู่
เออยังมาหาพ่อไปแต่ขี้เกียจคักบ่รถจะของ
แม่น อืม
เออล่างดูได้ขี่มันก็เหมือนว่า
<laughs>
เนาะไปล่างดูยังกระดอกกระเดียอันนี้ที่มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานว่าเนาะพอเนาะเขาเห็นเว้นหายว่ามีได้อลูกเด้อถามว่าที่มีโชคก็มีฉันตัวจังไหนมาน้ำกัน
อืม อืม
แต่งี้น้ำกันหรือว่ามีโชคจังไหน
ค่ะ
ได้อยู่แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ได้อยู่ถามว่าได้หลายว่าพอก็ได้หลายฉันตัวของซื้อหลายมั้ง
<laughs> ซื้อหลายก็ได้หลาย
เออข้าซื้อหน่อยว่าได้หลายหรอกนี่ แม่นว่าฉันคืออีนางนางว่าว่าชื่อว่าได้ชัก
เออบ่ซื้อบ่ได้แล้ว
มีแต่คนให้ เออคนว่าให้กับว่าได้ที่อีนางนางว่าพ่อว่าให้ชื่อแบบนี้
อืม อืม
ว่านี่พ่อกับว่าให้ชื่อ
อืม
ปาทิโทปาทิโทคัดออกพญานาคเจ็ดเสียนสององค์อีนางนางน้อยรอดตาย
อืม
รอดตายว่าชื่อก็รอดตายพญานาคซอยเห็นมั้ยพญานาคซอยอนันตนาคราชเจ็ดเสียนสุโกธนาราชเจ็ดเสียนหูจักว่า
อืม เจ็ดเสียง
ว่าได้บวกยากหรอก
อ๋อ
ว่าได้บวกยากเออเจ็ดเสียนคือเก่า
อืม
แค่จังไหนกับเจ็ดเสียนคือเก่าจังทัน
อืม อืม
เสียกันยังไม่เก็ต
เออเออเออ
ลูกบักเสียกันยังไม่เก็ตคือเก่าแล้วลูกเด้อ
อืมค่ะ
เออได้โชคได้ลาภน้ำกันนั่นแหละลูก
อืม
ได้น้ำกันแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
มาห้อมกันเขาอีกเมื่อนี้เขากลับไปข้าละวะเขาไปเปิดไปเปิดไปฉากแล้วลูกเด้อโตเดียวกันมั้งทุกอย่างแล้วลูกเด้อ
อืม อืม
เป็นมือฉันวันดีเขาว่าพญานาคก็มีเกล็ดเทียนยุดถูกออกมากับมีเกล็ด
อืม
คือเก่า
เจ็ดคือเก่า
อืม
ขี่รถมาขั้นขั้นของอีนางสมพรกับมีเกล็ดคือเก่า
อ๋อ
จังทันได้โชคได้ลาภน้ำกันเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เอาแต่ช่วยกันทางอันนี้มันเหลืออาลังแถ
ค่ะ
เอาให้พระพิฆเนศเด้อลูกเด้อเอาไปหอยให้พระพิฆเนศประทานพรให้ลูกให้หลาน
ค่ะ ค่ะ
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาผู้เอามากก็ดีผู้เบิ้งก็ดี
ค่ะ
ก็มีโชคน้ำกันนั่นล่ะผู้นั่งฟังพอชะลอชะแลก็ได้โชคน้ำกัน
ค่ะ
พวกใดบ่ได้ก็คือพวกว่าถือเท่านั้นล่ะแม่นว่าลูกเออเอาเอาเอาเดี๋ยวดิไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานทุกผู้ทุกคนเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา
ค่ะ
ให้ปลดเปลี่ยงในชิ้น
ค่ะ
เออสิเปิดวันที่สิบห้านี่ล่ะเปิดทุกเปิดหีบให้ลูกให้ร้านได้เด้อลูกเด้อเอา
ที่ได้ค่ะ
ให้เจ้าดีไม่แห้งเอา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 
ค่ะ ปูเว้า